ก็วันนี้ได้รับมอบหมายนะครับให้ มาอ่านประวัติของน้องนะครับ ซึ่งก็ตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกันว่าจะไปไหวไหมอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า วันนี้ก็ทำเพื่อน้องครับ ก็เต็มที่
อืม
นะฮะซึ่งก็ เวลาอ่านไปเราก็คิดถึงเขาไปนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาส่งน้องเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็พอดี อยากจะเล่าให้หลายๆคนได้ฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า วันนี้ว่าตอนที่ เคลื่อน น้องโกนะครับ ก็มีน้องเรนๆมาส่งด้วยแหละนะครับ ซึ่งก็ น้องเขาก็ แตะที่โลงนะครับ แล้วก็พูดว่าบ๊ายบายป๊าป๊า แล้วก็เราก็ถามกันว่าป๊าป๊าอยู่ไหนอะไรเงี้ยป๊าป๊าอยู่บนนู้น ซึ่ง ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบ มันมีอีกเรื่องหนึ่งอะผมก็ไม่รู้ว่ามันควรเล่าหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้พวกเราสบายใจมากขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับ แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตนิดนึงกันแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากจะเล่าให้กับหลายๆคนที่รักโกนะครับ ได้ฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ คือ น้องเรนๆก็เห็นคุณพ่อมาหา แล้วก็ได้พูดกับคนในครอบครัวนะครับบอกว่า ป๊าป๊า happy แค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วครับ
อืม
เห็นว่าน้องฝันถึงคุณพ่อทั้งสองครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็ฝันถึงครั้งแรกครั้งแรกก็อาจจะมาแบบ น่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าครั้งที่สองมานี่ก็คือ พูดชัดมากว่าป๊าป๊า happy ครับ
เรามีความเชื่อกับเรื่องนี้ยังไงบ้างว่าครั้งที่สองที่มา happy หน้าตาสดใสอย่างนี้แสดงว่า ดีเจโกก็
ผม happy เลยครับ ผมรู้สึกว่า น้องไปดีจริง ๆ แล้วก็น้องคงมีความสุขนะฮะแล้วก็ไปอย่างสงบ แล้วก็คงจะไปสู่ภพภูมิที่ดีดีมากๆครับ
อย่างพี่ต๊อกอะค่ะได้มีโอกาสมีความผูกพันอะไรกับดีเจโกบ้าง
ก็ผูกพันอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานด้วยกันทุกวัน เราเจอกันทุกเช้าแล้วก็แซวกันไปแซวกันมากวนนู่นนี่นั่นกันมันก็ผูกพันเป็นน้องที่มันก็สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ สร้างความสุขให้พี่ๆที่ออฟฟิศแล้วก็คนฟังทุกคน ความผูกพันมันก็ อยู่ด้วยกันมาหลายปีเนาะ ก็วันนี้ก็ได้มาส่งน้อง วันสุดท้าย ก็อยากให้น้องเดินทางดีๆ
ในระหว่างที่ทำงานร่วมกันนะครับ ได้แบบช่วง
ความทรงจำความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นคนน่ารักนะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพี่รถเสีย พอดีอยู่ตรงใกล้ๆตึกจะถึงตึกละแล้วก็เหมือนรถชนอะ แล้วก็เราก็เอารถเข้าข้างทางแล้วเขาขับมาพอดี ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องมาจัดรายการพอดีอะไรเงี้ยเขาก็คงเห็นเราอะเรายืนอยู่อะไรเงี้ยเขาก็รีบแบบจอดรถทั้งที่มันก็น่ามันจะสายทั้งคู่แล้วอะมันจะ8 โมงแล้วอะ แต่เขาก็ เขามีน้ำใจที่แบบมาช่วยดูเราตรงนี้อยู่เป็นเพื่อนเรา แล้วก็ กลับไปออฟฟิศด้วยกัน ก็อีกหลายๆเรื่องนะเยอะเยอะมากเยอะมาก
ถึงความรักของแฟนรายการที่มีต่อดีเจโกค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่แบบร่วมงานกันมานาน เขาเป็นที่รักของทุกคนเลย
ก็ ทุกคนที่ได้รู้จักเขาใกล้ชิดเขาก็จะต้องรักเขาทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาโดย nature เขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ต้องทำให้คนได้หัวเราะเขาจะมีมุกอะไรของเขาที่บางทีเราก็คาดไม่ถึง แต่ว่ามันก็ทำให้ทุกคนมีความสุข ก็มีกวนๆอะไรของเขาตามสไตล์เขาอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบโวยวายครับ
โวยวาย
โวยวายเสียงดังแต่ทำให้ทุกคน happy แล้วก็มีความสุขกับเสียงหัวเราะด้วย ครับ
คิดว่า ยังมีห่วงอะไรอยู่ไหมคะสำหรับดีเจโก
โอ้
หน้าเรื่อง
ณวันนี้ก็คือเรื่องของงานก็จริงๆเขามีงานรับไว้ตั้งเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่คุยกับครอบครัวไว้นะครับเขาก็คงเดี๋ยวคงค่อยๆเคลียร์กันไปครับแต่ว่าหลายๆที่ก็คงจะเข้าใจแล้วก็รับทราบข้อมูลตรงนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องขออภัยแทนน้องด้วยกันละกันที่อาจจะไปทำงานให้ด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในส่วนงานที่เหลือๆก็เดี๋ยวในส่วนของทางการจัดรายการวิทยุนะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะขอตั้งหลักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เคลียร์กันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าจะจัดสรรกันยังไงต่อนะครับว่าจะมีใครมาช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีใน part งานเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้เสร็จจากวันนี้ก็คงจะได้ประชุมกันแล้วก็อัปเดตกันนะครับ
สุดท้ายตอนที่ได้เดินขึ้นไปแล้วได้พูดคุยได้บอกกับพี่โกยังไงไว้บ้างในช่วงสุดท้ายระวาระนี้
ก็มาลาน้องครับก็บอกกันตรงๆว่า วันนี้มาลาแล้วนะ ก็ขอให้ไปดีอะไรเงี้ยครับไปสู่ภพภูมิที่ดีก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนี้ครอบครัวเริ่มแข็งแรงมากขึ้นแล้วเลยครับก็เท่าที่คุยกับป้ากับม้าอะไรเงี้ยม้านี่แข็งแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวที่เขารักแล้วก็อบอุ่นมากๆอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า โดยภรรยาเองน้องแนนนะครับก็เข้มแข็งมากครับเขาก็พูดอยู่แล้วว่า หนูสู้ครับพี่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอ่ะผมก็ไปสบายแล้วไม่ต้องห่วงละ ที่เหลือทุกอย่างมันก็คงจะต้องดำเนินกันต่อไปแล้วก็สู้กันต่อไปครับ
ในส่วนของพิธีการหลังจากนี้ค่ะพอจะทราบไหมว่ามีการกำหนดการลอยอังคารที่ไหนยังไง
ตอนนี้พี่เป้ยังไม่ทราบเลยครับก็เดี๋ยวคงต้องเป็นเรื่องของครอบครัวดีกว่าเพราะว่าเราก็คงต้องให้เกียรติทางครอบครัวด้วยครับว่าเขาจะจัดการยังไงต่อ
ในส่วนของพี่ต๊อกครับผมได้ พูดกับพี่แรมยังไงบ้างได้บอกกับน้องกับพี่โกไว้ไงบ้าง ในวาระสุดท้าย
ก็บอกเขาแหละ เราก็ไปเคาะที่รูปเขา <laughs> ก็แบบเออมาแล้วนะ มาส่งนะอะไรเงี้ย ก็ เดินทางดีๆ ไปในที่ที่คิดว่าอยู่แล้วมีความสุข สงบ แล้วก็ระหว่างทางก็ อย่าไปกวนตีนคนมาก เซ็นเซอร์เนาะ <laughs> เราก็เหมือนเราคุยกับเขาอะเราก็จะพูดแบบ ก็กวนกันไปกวนกันมา เพราะเราก็ <laughs> บอกไม่ถูก เราก็ให้เขาไปในที่ที่เขา ดีๆอะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
จ้ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ